มื้อนี้อ้อมช้อย มาส่งพ่อใหญ่โหน่ง มาเอาควายเหล็กที่สูบน้ำกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงสุดท้ายแล้ว ที่สิได้สูบน้ำใส่ข้าวนาปังรอบนี้เนาะจ้ะ ก็สิเก็บของกำลังเริ่มเก็บของกลับบ้าน แล้วก็จะเอาอีก หรือควายเหล็กตัวนี้น่ะสิไปแก่เอาพ่อเฒ่าเนาะ <laughs> ควายเหล็กเฒ่ากลับบ้านคือกันพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ มื้อนี้อ้อมช้อยก็สิมาพาชมบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เออสิพาไปเอาควายเหล็กกลับบ้านมื้อนี้กลับบ้านสองเครื่องสองโตเลยพี่น้อง เครื่องนี้ก็สูบน้ำอีกเครื่องนึงก็เป็นพ่อใหญ่พ่อเฒ่าอีกนาหนึ่งเนาะสูบน้ำอยู่หมดน้ำสิสูบแล้วพี่น้องแล้วก็หมดข้าวสิใส่แล้วหม้องหม้องนี้ยังว่ามีน้ำอยู่อีกนาหนึ่งน่ะบ่มีน้ำสิสูบแล้วเนาะจ้ะเนาะ
อุ้ยผู้ใดว่าได้เกี่ยวเขาได้เขาได้เขาเต็มรถมอกกอกซะวะ
นี่ผม
เขาผู้ใดอยู่รอนี่วะ
ถนน
เสียงรถเกี่ยวเก็บอะไรเซ็ตชีต้มรวยรวยเซ็ตชีต้มรวยรวยมารับเอาพ่อใหญ่กลับบ้านแล้วพูดน่ะ <laughs> เฒ่าได้กลับบ้านแล้วนะ <laughs> เขากลับบ้านแล้วเฒ่าเฒ่ากลับบ้านเฒ่าขึ้นได้ปะเนาะเฒ่านี่นะ เฒ่ากลับบ้านแล้ว <laughs> แต่สุปีนี่คันน้ำบ่ท่วมบ่ได้กลับเด้เรียบร้อย